สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ เราห่างหายวิดีโอไปนาน ช่วงนี้กักตัวอยู่บ้าน ไม่รู้จะทำอะไรเลยมาทำวิดีโอกันต่อนะคะ วันนี้เราก็มานั่งทานอาหารกันนอกบ้านค่ะ ในสวนหลังบ้านค่ะ พ่อเอียน ฮัลโหล
Hello.
อเล็ก วันนี้หมิวทำตำถาดค่ะ นี่นะคะ ตำถาดของพ่อเอียนผัดซีอิ๊วค่ะ แดดออกบรรยากาศดีค่ะ แต่ว่ามันไม่หนาวนะคะ มันทำให้อุ่น มานั่งกินกันในสวนหลังบ้านทุกวันเลยค่ะ Anyone good?
อืม แล้ว
มีน้ำกระเจี๊ยบด้วยนะคะ <laughs> หมิวเอากระเจี๊ยบมาจากเมืองไทยแล้วก็เพิ่งได้ต้มนี้แหละค่ะ เมนูอเล็กส้มตำถาดกับแม่หมิว หมูแดดเดียวหมิวทำเอง ส้มตำเลยมั้ยเอาไป This is nice done. โอ้ยห่างหายไปนานเนาะเราไม่ได้มาทำวิดีโอกันนานแล้ว ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เมืองไทยโอเคไหม แต่ที่รู้ๆข่าวออกทุกประเทศเลยชื่นชมประเทศไทยของเรามาก เพราะว่าประเทศเราประเทศไทยของเรา เป็นประเทศที่ติดไวรัสน้อยที่สุดและตายน้อยที่สุด ตอนนี้อังกฤษเกือบจะสองหมื่นคนแล้วตาย ติดกันแสนกว่าคน น่ากลัวมากเลย เขาก็ยังล็อกดาวน์อยู่นะคะ พวกเหมียวไม่ได้ออกไปไหน มีแต่พ่อเอียนจะไปทำงาน ทุกวันอังคารวันละแค่สองสามชั่วโมง แล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้าน หลังจากนั้นอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกไปไหนกลัวค่ะ มันน่ากลัว เพราะคนตายเยอะวันละเจ็ดแปดร้อยแปดเก้าร้อยทุกวันเลยอะพ่อเอียนอร่อยอร่อย <laughs> พ่อเอียนไม่กล้ากินส้มตำเผ็ด <laughs> หมิวเลยทำผัดซีอิ๊วไก่ให้กิน <laughs> อืมหมิวเลยมีเพื่อนกิน คืออเล็ก <laughs> อืมกินมือดีกว่าเลย Have to use finger better no นั้นเนี่ย <laughs> ใช่ครับ เอาเส้นน้ำจีนได้ไหมเออไอ้นี่ได้ไหมส้มตำ
ไม่อร่อย เป๊ะ
เผ็ด <laughs> อเล็กบอกเผ็ดมาก เนี่ยป้าเอากินซอสเลยลูก อืมปลาแซลมอน อืม ไหนเนี่ย Have one left then I cook.
Yeah, good idea.
อืม เขา คลิปลงทางมาคุณ เอากินกับเส้นน้ำจีนนงคลุกกับแม็กกี้เลย ค่ะ ตึ๊บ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  อืม อเล็กชอบกินกับแม็กกี้ โอ้ spicy
Yeah.
อืม <laughs> อร่อย ส้มตำพอกเหรอ
Yeah, I'll get some in a minute.
อืม อ๋อ กินตามผักที่มี ไปร้านคนไทยมาวัน อังคารที่แล้ว ไม่มีผักไทยเลย เพราะของไทยไม่มาส่ง ดีใจมากไปได้ปลานิลมาสี่ตัว นอกนั้นก็เป็นเครื่องครัวพวกน้ำมันหอยน้ำปรุงน้ำปลา ของสดไม่มีเลยตอนนี้ กินแต่หมูแต่ไก่ก็เบื่อเนาะ อยากกินอาหารทะเลบ้าง คิดถึงเมืองไทยเลย อืม อร่อย อืม อืม <laughs> อร่อย อร่อยเวอร์ แซ่บอีหลี
Hmm? Pardon?
แซ่บอีหลี
Sep?
Delicious.
Oh, delicious.
That is mean อีสาน language แซ่บอีหลี
Seppeli.
In the South language ร่อยจังงู
Leute nu.
อร่อยจัง
ร่อยจังงู In Bangkok อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
อืม
Oh, different, completely different language.
Yeah. From the note, what the note? I don't know the note much.
Hmm.
ใครรู้ภาษาเหนือว่าอร่อยมากๆอ่าคอมเมนต์ด้านล่างบอกมิวหน่อยนะคะ ภาษาเหนือมิวไม่ค่อยรู้ <laughs> Yeah, I don't know what on the north language.
No?
Yeah, they're different, you know. Yeah.
Different words completely.
Yeah.
Yeah. Oh dear.
Mm-hmm. I know the Isan, I know South Bangkok, but yeah, the North I don't know much anyway.
No?
Mm. Have to learn. <laughs>
Uh,
อืม ดีใจมากเลยเมื่อวานต้มน้ำกระเจี๊ยบ นึกได้ว่า เอากระเจี๊ยบมาอากาศร้อนๆโอ้ยชื่นใจ Nice นะเนี่ย
yeah.
When cold very nice water lovely.
Oh, lovely. Mm.
Have some more if we want to cook have half more back.
Okay.
I buy one bag and then I just cook half.
Oh, okay.
Mm, good.
Mm-hmm. Yeah, good summer drink.
When the summer is nice.
Yeah.
Taste like the cranberry too เนี่ย
Mm, yeah.
อืม มันดื่มคล้ายๆกับน้ำแคนเบอรี่ที่นี่เลยจ้ะ อืม โอ้ อะไรอิ่มแล้ว <laughs> Did you go finish this one น่ะ Can keep for later.
Yeah, just put the lid on and it'll be fine.
Yeah.
I have later, darling. Sure.
Mm-hmm.
You're not going to eat?
No,
You eat that.
enough with it.
Okay.
ผัด
I take in and I,
ผัดซีอิ๊วเหลือเพราะเอียนไว้กิน
I take in and then I um
อืมจริง
cover it. Yeah.
เหลือมิวนั่งกิน คนอื่นเขาอิ่มแล้ว เดี๋ยวเขาก็มานั่งเป็นเพื่อน <laughs> ว่างๆมิวจะถ่ายวิดีโอคลิปในสวนให้ดูนะคะ อ่า อันนี้เพิ่งจะเริ่มจะเข้าซัมเมอร์ เข้าหน้าร้อน ดอกไม้ต้นไม้มันเริ่มสวย แต่ยังไม่มีดอก แต่พอช่วงหน้าร้อนดอกจะเยอะกว่านี้ อืม Good. อืม Nice. เพราะเย็นนั่งเป็นเพื่อน มานั่งเฝ้า <laughs> อเล็กเข้าบ้านแล้ว อืม แซ่บแซ่บอร่อย ช่วงนี้ว่างหมิวทำกับข้าวกินกันทุกวันเลยค่ะ เหมือนที่เพื่อนๆบอกกันว่าช่วงกักตัวอ้วนอ้วนจริงๆ <laughs> It now just stay home only eating
Yeah.
get more weight.
I know. For sure.
<laughs> True yeah.
Yeah.
จริงๆอ้วนขึ้นกันทุกคน ดูใน Facebook มีแต่การทำกับข้าวทำอาหาร หืม เห็นแล้วก็อยาก หมิวคนหนึ่งทำเปลี่ยนเมนูทุกวันเหมือนกัน มาทำอาหารเป็นก็อยู่ที่นี่อะค่ะ อยู่เมืองไทยส่วนมาก ซื้อกิน พ่อแม่ แม่กับพี่สาวจะเป็นคนทำให้กิน อยู่เมืองไทยไม่เคยทำกับข้าวกิน <laughs> ทุกคนยังบอกว่าโอ้เก่งมากหมิวทำกับข้าวเป็น คือเรื่องของเรื่องมาอยู่นี้อยากกินอะไรต้องทำกินเอง ทำเองมันได้รสชาติของเราด้วย แล้วอย่างถ้าออกไปซื้อกินแพงมาก และไม่อร่อยด้วย แต่ตอนนี้เขาล็อกดาวน์ไม่มีปิดร้านปิดหมดเลยค่ะ No restaurant all closed.
New restaurant.
At Mew restaurant <laughs> พ่อเอียนบอกหมิวเปิดร้านอาหารที่บ้าน <laughs> เพื่อนยังบอกว่า พ่อเอียนอะโชคดีมากๆ เหมือนยกประเทศไทยมาไว้ที่บ้าน My friend say you lucky
Mm.
like to take Thai restaurant in your house.
Yeah. Very lucky.
<laughs>
Good food every day.
Yeah. Good food, fresh food. It's nice.
Sure.
And change every menu every day.
I know, baby.
<laughs>
<laughs>
ทำจนพ่อเอียนบอกว่า เธอเหนื่อยไหม เธอหยุดทำมั่งเออเดี๋ยวฉันจะทำให้โอ้อาหารฝรั่งเรากินไม่สะใจเนาะ มีแต่สปาเกตตี้ <laughs> ซอสเซจกินก็ไม่อิ่มมันเลี่ยนเลี่ยน กินเสร็จดีไม่ดี พอสักพักต้มมาม่ากินแซ่บกว่าเยอะ <laughs> ข้างบ้านเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ ยังไม่ถึงเดือน รู้สึกว่าจะมีเด็กด้วย น่าจะรุ่น มีลูกสามคนมั้ง คนหนึ่งยังอยู่ในรถเข็น อีกคนหนึ่งน่าจะรุ่นอเล็ก อีกคนหนึ่งโตกว่าอเล็ก เผื่อเดี๋ยวต่อไปอเล็กได้มีเพื่อนบ้าน <laughs> แต่ตอนนี้บ้านใครบ้านมันก่อนค่ะ อืม อร่อย นานๆเจอกันเจอกับความแซ่บ <laughs> คลิปวิดีโอนี้หมิวก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอไปทานส้มตำต่อ หมิวก็ฝากคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์วิดีโอให้หมิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หมิวจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.